สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องเดิม ช่องที่ไม่มีใครดู ช่องเทพสายฟรีนะครับ เราจะมาดูกันว่า Moon Blossom กับ Moon Mango และ Candy Blossom ต้นไหนจะแพงที่สุด และต้นนี้ไม่ควรจะซื้อ เพราะราคา 1,000 ล้าน สู้ต้นถั่วที่ AFK ไว้1คืน กับตอนเช้าไม่ได้ ส่วนต้นนี้ควรหาคือ Moon Blossom เรามาเริ่มกันเลย ได้เวลาปากวัวนี่นะครับ Candy Blossom น้ำหนัก 5 กิโล กับเราจะเอาน้ำหนักที่เยอะที่สุดของแต่ละอันมาครับ นี่นะ มูนโกที่ติดสถานะฟอสกับเซเลสเทียลแต่ตามหลักแล้วตามไม่กี่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปเอาอีกต้นหนึ่งก่อนนะครับต้นนี้ติดสถานะเดี๋ยวแป๊บนะครับงั้นเราใช้เป็นอันนี้ก่อนละกันเพราะมันมีตัว นี่ไงมี Moon Blossom อันนี้คือ Mango เอาแกะนี่ Blossom มันจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะครับผลพวกนี้ แต่ผลนี้ผมว่าเล็กไปหน่อย เก็บผลใหม่แป๊บ เพราะสู้กันนี้ผสมไม่ไหว นี่คือ Moon Mango น้ำหนัก 22.33 มันราคาเท่าไหร่ 55,000 นะครับ แต่ถ้า Candy Blossom ล่ะ 937,000 โอ้โห เยอะนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ตอนนี้อีเวนต์เอาออกแล้ว กับ Moon Blossom 2.65 กิโล ราคาจะเท่าไหร่ 45,000 นะครับ ซึ่งราคามันจะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับน้ำหนักสถานะและอย่างอื่น ค้าง เราจะเปรียบเทียบ Candy Blossom อันนี้ไม่ดีกว่าเราจะลองเอา Moon Mango อันอื่นที่น้ำหนักเยอะกว่านี้มาให้ได้เพื่อรีวิว กับต้นถั่ว คลิปหน้าอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับต้นถั่วก็ได้นะครับ ซึ่งไม่มีคนดูหรอกผมรู้ นอกจากอนาคตผมจะดัง เศร้า แล้วก็ Moon Cat นะครับ ความสามารถ เหมือนผมจำได้ลางๆ แต่ผมจำไม่ได้ ใครที่อยากได้ มาขอได้ครับ แต่กดไลค์ กดติดตาม แค่กดติดตามก็ได้ครับ และผมจะให้หนอนหรือ Candy Blossom ที่ติดสถานะอื่น หรือสายล่อฟ้าสปริงเกอร์ หรือหนอนชาเขียว ก็ได้นะครับ ตามที่คุณอยากได้ เพียงแค่คุณกดไลค์ กดติดตาม แอดชื่อผมมา นี่คือชื่อผม โอเคนะครับ แล้วก็ผมมาแนะนำสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะมี ไม่ใช่ของเทพๆ ไม่ใช่สาวล่อฟ้าที่เยอะๆอยู่ตรงหน้า เป็นสิ่งที่ทุกคนมองข้าม เป็นสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งผมจะเอามาอธิบายคลิปหน้า มันคือตุ่น คุณอาจจะเถียงว่าตุ่นมันหาง่าย มันไม่ดี มันสุ่ม คุณคิดผิดแล้วนะ ทั้งหมดนี่คือผมได้จากตุ่น เพียงแค่ 6 ตัว ภายใน 2 วัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ผมได้ 19 อันจากศูนย์ภายในตุ่น เพียงแค่ 2 วัน ถ้าคุณรีหาในนี้ ถ้าคุณรีหาใน ที่ขายสีเขียวๆ คุณอาจจะต้องใช้เวลา 1 วันต่อ 1 อันนี้ ไม่ก็มากกว่านั้น แต่ถ้าเจอสัก 4 อันนี่คือดวงดีแล้ว ถ้าในนี้ แถมตุ่นยังมีโอกาสขุดได้ Godly Speaker Master และอย่างอื่น จริงๆนี่อธิบายตุ่นคลิปหน้าแล้ว คลิปนี้ดีกว่า ตุ่นความสามารถมันคือ ทุกๆ 79 วินาที ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ วินาที มันจะมาคำ นี่เริ่มขุดแล้ว และดูตรงกลางหน้าจอนะครับ แป๊บ มันจะมีโอกาสได้พวกสปีกเกอร์ ซึ่งทั้งคลิปวันนี้ มีตุ่นทำงานอยู่ จริงๆพวกซอมบี้ขี่ไก่ผมมีนะครับ แต่ไม่ใช้ ตุ่นระดับ Legend ความสามารถมันคือทุก 79.18 มันจะขุดดิน แล้วก็มีโอกาสได้ พวกเกียร์ แล้วก็เงิน ซึ่งตัวที่ผมผู้เล่นใหม่ที่สาย AFK เหมาะ มากๆ ผมแนะนำ ให้ทุกคนอัพ อันนี้จนถึงเท่านี้ และเอาตุ่น ให้เต็มสนามเวลาตอนที่จะ AFK แล้วคุณก็จะรวย และไม่ต้องไปหาของ คลิปวันนี้ จบแล้วครับ คามุย